สถานีคนผีทะเล สายต่อไปในค่ำคืนนี้นะครับ มาพบกับผู้ชายคนนี้กันฮะ ผู้เคยโด่งดังบนโลกออนไลน์นะครับ ในแอปแอปหนึ่งนะฮะ ในสายการล่าท้าผี อาจารย์ลือตกบ้านครับ และนะครับในตอนนี้อาจารย์ลือก็อยู่ในสายกับพวกเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ลือ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ลือโทรมาจากไหนครับเนี่ย
อ่าจากปทุมธานีครับ ตอนนี้อยู่ปทุมครับ เพิ่งเดินทางมาถึง
อ๋อมี มีฝนตกมีพายุเข้าไหมครับ
อ่าตอนนี้ไม่ตกครับนะตอนนี้ไม่ตกนะเพราะว่ามีครึ้มๆมาแต่ไม่ตกแล้ว
อ่าแล้วสัญญาณ
อากาศดีเลยครับ
จากฝั่งผมนี่อาจารย์ได้ยินชัดเจนดีนะครับ
ชัดครับได้ยินชัดครับ
อ่าผมก็ชัดเจนดีโอเคครับ อ่าอาจารย์ลือครับเห็นทีมงานบอกว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของอาจารย์ลือใช่ไหมครับ
ครับผม อ่าเป็นเรื่องเล่าจากเพื่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เจอตัวเองแต่ว่าผมได้ยินคนที่เขาไปประสบมาและก็เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังประมาณนั้นครับ
อืมถ้าอย่างนั้นเรื่องราวมันเป็นยังไงครับอาจารย์ลือเชิญได้เลยครับ
ก็ต้องบอกว่าอ่าเดิมทีแล้วผมก็ทำรายการผีแต่ก่อนหน้าที่จะทำรายการผีเนี่ยคือพูดง่ายว่ารู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับต้องถามทุกคนว่าภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกป่าช้าว่าป่าเหี้ยว
อืมครับ
นะฮะ
ครับ
ทางภาคเหนือผมมีโอกาสได้ไปอยู่ภาคเหนือพักหนึ่งครับก็คืออ่าผมเป็นเขยเหนือพูดง่ายนะอ่าผมเมื่อก่อนผมเคยเป็นเขยเหนือนะครับแล้วก็ไปอยู่ภาคเหนือนะฮะช่วงจังหวะที่อยู่แล้วเผอิญนะฮะมีเขยเหนือคนหนึ่งที่เขาเป็นคนอีสาน
ครับ
นะฮะแล้วพี่เขาเนี่ยคือจะขยันมากคือจะเวลาฝนตกเนี่ยเขาจะออกไปจับกบจับอึ่งอะไรไปของเขาคนเดียวพูดง่ายเขาเขาอยู่นั่นมาประมาณอ่าร่วมปีกว่าได้
ครับ
พูดภาษาเหนือภาษาลาวได้เป๊ะเลยแล้วมาคุยกับผมนี่เขาคุยลาวใส่ผมว่าเอ๊ะทำไมลาวพูดเหนือได้เพราะเขาบอกเป็นเขยเหนือก็เลยเออสนิทแต่ไม่ถึงก็มากมาแค่แบบผ่านๆก็ได้ทักทายกันเองเพราะว่าผมก็ไปใหม่ยังไม่รู้จักใครอ่า
อืมครับ
แต่แต่เขาก็ได้ได้ได้เริ่มเริ่มมารู้จักผมแล้วก็คือด้วยความว่าญาติทางแฟนถามว่ารู้จักเขาได้ยังไงคุยอะไรเงี้ยประมาณอ๋อคนพอดีอ่าภาษาเดียวกันเขาบอกว่าอ่าใช่ใช่เขาเป็นคนอีสานอ่าแล้วก็เกิดขึ้นมาว่าคนคนเนี้ยเคยไปนอนในป่าช้ามาสองคืนแล้วป่าเห้วที่ภาคเหนือไปนอนโดยที่แบบว่าคือไม่รู้ตัวนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับอ่าตัวเขาเองแต่ตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้เล่าเพราะเพราะว่าเพื่อนบ้านน่ะเล่าให้ฟังก็คือญาติทางแฟนผมเล่าให้ฟังว่าคนนี้เคยไปนอนที่ป่าเห้วมาแล้วสองคืนเขาไปหาของป่า
อืม ครับ ครับ
แล้วช่วงจังหวะฝนตกอ่ะก็เตลิดเก็บของป่าด้วยก็หาจับกบจับเขียดด้วย
ครับ
แล้วพอเขาไปเรื่อยคือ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 เขาเล่าให้คนอ่าที่บ้านฟังนะว่าจังหวะเดินไปเรื่อยก็คือเหมือนเดินไปตีนเขาแล้วขึ้นเขาไปเนี่ยมองไปอ่ะเป็นวัด
อืม อืม
เป็นวัด
อืม ครับ
อ่าเป็นวัดที่แบบคือ
วัดอยู่บนเขา
ไม่เชิงว่าวัดเก่าใช่เป็นวัดเหมือนจะวัดร้างก็ไม่ใช่แต่ว่าแบบคือมันมีสถูปอะไรยังยังมองเห็นแบบเป็นหลังคาเป็นศาลาเป็นอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
คือยังมีพระอยู่ใช่ไหมครับ?
คือเขาไปเห็นคนเดียว อ่าตอนที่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 เขาเข้าไปเขาบอกว่าเหมือนไม่เจอพระแต่ก็มีพระอยู่เขาเจอนะ
อืม อืม ๆครับ
ทั้งพระทั้งคนเลยเขาบอกเจออ่ามันเหมือนแบบว่าคือพูดง่ายๆว่าเหมือนวัดปกติแหละแต่ด้วยความว่าสายตาเขาบอกว่าเหมือนวัดร้างเพราะด้วยความเพราะมันอยู่อ่าในป่าเขา
ครับ
นะที่มองไปก็มันไม่ไม่ได้ใหม่ไงคือมันเป็นความเก่าในในในที่เขามองนะภาพที่เขาเห็นณตอนนั้นที่เขาขึ้นไปเขาบอกเห็นเป็นคนเข้ามาก็มีอ่าฆราวาสมีพระเนี่ยออกมาต้อนรับว่าเฮ้ยไปยังไงมาไงมาถึงที่นี่ได้อะไรเงี้ยเขาบอกมาหาของป่าเขามาหลบก่อนดีอะไรเงี้ยคือเข้าไปหลบในวัดก็นั่งคุยจนแบบอ่ามคทายกวัดอะประมาณนั้นแหละหาข้าวหาอะไรมาเขากินอะ
ครับ
อ่าแต่ณช่วงนั้นน่ะเชื่อไหมคือต้องเล่าแบบต้องเล่าประมาณนี้ว่าแบบคือณณตอนที่เขาอยู่น่ะคือเขาจะกินอยู่ตรงนั้นจนแบบฝนหยุดตกแล้วก็มีการแบบให้บอกทางกลับพระก็บอกว่าโยมต้องเดินไปทางนะตรงลงไปนะห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะโยมจะเจอ
อืม ๆ ๆครับ
จะเจอบ้านคนจะเจอทางออกประมาณนี้
อืม อืมอืม
อ่าอ่าคนที่เป็นมคทายกก็จัดแจงหาอะไรให้แล้วก็เป็นเสบียงเป็นข้าวห่อมาให้หน่อยนึงเป็นข้าวเหนียวปั้นนึงแล้วก็น้ำพริกปลาร้า
อืม
ห่อมาเอาไว้กินกลางทางและน้ำขวดหนึ่งที่ให้เขากรอกน้ำมามากินนั่นแหละที่ให้ตอนที่เขารู้สึกรู้สึกว่าฝนหยุดตกนะตอนนั้นที่ที่ที่เขาอยู่นั่นแหละแล้วก็กลับมา
ครับ
เขาก็เลยพอออกมาปุ๊บเดินอย่างที่หลวงพ่อบอกนะพอมาเจอบ้านคนเขาก็เลยถามทางกลับบ้านเขาอ่าแต่เขาไม่ได้บอกใครนะที่ที่ที่บ้านที่เจอหมู่บ้านแรกไม่ได้บอกใครเพราะว่าด้วยความคิดว่าเป็นคนหมู่บ้านนั้นที่รู้อะไรประมาณนี้อ่าเขาก็เลยไม่คิดว่าเป็นอะไรเนี่ยด้วยความคิดอ่ะไม่ได้เจออะไรเจอวัดแล้วก็กลับ
ครับ
อ่าความคิดปกติจะกลับพอกลับมาถึงบ้านเชื่อไหมที่บ้านพากันใส่ชุดดำเพราะหากันไม่เจอ
อืม
นะไม่เจอคิดว่าหายแล้วสองคืนครับนะสองคืนสามวันน่ะที่เขาไปอ่ะมันหายไปแบบว่าทางชาวบ้านเนี่ยพากันระดมหาทั่วเลยอ่ะ
อืม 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 ๆครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขามาเนี่ยเขาเจอไงเขาบอกว่าตรงไหนเขตนี้มันไม่มีบ้านคนระยะเป็นสิบโลนี่ก็หาบ้านคนไม่เจอเขาบอกแต่เดินมาเนี่ยไม่ถึงสิบโลเนี่ยถึงบ้านเราเออ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเจอหมู่บ้านนี้มาก่อนเหมือนกันแต่พอเดินหลุดจากหมู่บ้านมามาเจอทางถึงได้แบบเดินมาเรื่อยก็ถึงนึกทางว่าเฮ้ยมันถึงบ้านแล้วอะไรประมาณเนี้ยด้วยความแบบเพลินมาเลยอ่ะแต่พอเขาชี้เขาชี้ทางได้แต่ไปอ่ะมันเหมือนทางขึ้นไปที่เขาบอกว่าเป็นป่าเฮลเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นทางขึ้นป่าเฮลซึ่งเป็นป่าช้า
เออ ครับ
ชาวบ้าน เขาก็เลยแบบว่าพาพี่คนเนี้ย ไปดูเพราะว่าตอนนั้นคือตกใจแล้วก็แทบพูดง่ายว่าแทบจะจัดงานศพให้เลยก็ว่าได้เพราะมันสองวันสามคืน อ่าแทบจะจัดงานศพให้เลยเหมือนกับพูดง่ายว่าเตรียมแล้วแหละว่าพูดง่ายว่าตายแล้วหรือหาอะไรไป
อาอาจจะหลงป่าหายไปแล้ว
อ่าจุด
อะไรประมาณนั้นเนาะ
เอาว่าเอาพ่อพ่อบ้านเขาเรียกว่าแถวนู้นเขาเรียกว่าพ่อบ้านพ่อเมืองเนี่ย
ครับ
ไปเรียกเขาเรียกว่าทำเกี่ยวท่านก็ทำเกี่ยวกับพวกผู้ผู้ผีวิญญาณเพื่อเรียกตัวกลับจากป่าว่าหายจากป่าเขาก็ทำทุกวิถีทางนะไม่ใช่ไม่ทำนะเกี่ยวกับหมอผีเกี่ยวกับอ่าความเชื่อของของคนเหนือนะที่เขาทำกันอ่ะ
ครับ
พี่น้องพวกลูกเมียเขาพากันทำหมดนะทำพิธีทำอะไร ทั้งแจ้งผู้ใหญ่ทั้งระดมคนหาแต่หาไม่เจอเชื่อไหมว่าป่าช้าที่เขาไปนอนอ่ะเขาพาชาวบ้านไปอ่ะแล้วก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยทางขึ้นทางนี้ พูดแล้วขนลุกทางขึ้นทางที่ไปป่าเหี้ยวเลย เขาบอกเนี่ยเขาลงมาจุดนี้เขาจำได้แค่จุดนี้ที่ลงมาแล้วเป็นทางที่เลี้ยวขึ้นไป เท่านั้นเองนะชาวบ้านบอกว่าที่นี่ไม่มีบ้านคนและสุดขึ้นไปก็คือเป็นป่าเหี้ยว เป็นที่เผาผี
อืม ครับ
อ่าก็พาไปก็ไปเจอเป็นกองฟอนเก่าแล้วก็มีหลังคาที่แบบว่าเพิงเป็นเพิงหมาแหงน่ะพูดง่ายมีเก้าอี้เรียงรายกันเพื่อไว้นั่งอ่าให้คนมาฟังศพ อ่าฟังพระเวลาสวดศพ
ครับ อืม ๆ ๆ ครับ
แค่นั้นเองได้เขาบอกว่าจุดนั้นเลยที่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 ขึ้นมาคือทางตรงนี้แล้วภาพที่เห็นในตอนที่เขาเห็นอ่ะมันเป็นวัดแล้วมีคนอยู่ด้วยแล้วลงไปยังเจอบ้านคนพระท่านบอกให้เดินตรงลงมาอย่างเดียวใช่ทางเส้นนั้นอ่ะ มันลงมามันจะเป็นตรงอย่างเดียวไม่มีซ้ายขวา เออ
อืมครับ
เนี่ยสิ่งที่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 อ่าผมได้ยินแล้วก็อ่าด้วยความพอได้ยินจากญาติของแฟนเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บผมก็ไปถามเจ้าตัวเขาว่าพี่เคยไปงี้จริงอ่ะบอกจริง ชาวบ้านตามหาลูกเนี่ยพากันร้องไห้ลงเลยผูกแขนให้อะไรให้เลยบอก
อืม
เรื่องที่แบบว่าเหมือนกับเมืองลับแลสักอย่างหนึ่งถ้าประมาณนั้น
ครับ
พอไปแล้วก็ผมผมใช้คำว่าตรงนี้ ใช้ว่าผีบังตาไหมผมใช้คำว่าอ่า เขาเรียกว่า ป่าเหี้ยว บังตานะเพราะว่าเป็นป่าเหี้ยวเนี่ย พวกเราขนลุกเลยป่าช้าทั้งป่าช้านะที่เข้าไปแต่เขาเจอในสิ่งที่ มันเหมือนมีคนอยู่ แล้ว ชาวบ้านแถวนั้น ตามหากันทั่วไปเดินหาทั้งทั้งป่าช้าตรงนั้นก็ไม่เจอเขานะ ไปเข้าไปตรงนั้นนะเพราะว่าเหตุที่อ่ามันเป็นป่ามันจะเป็น อ่าผู้ชายคนนี้ชอบไปหาของป่ามันก็เป็นป่าที่ติดกับป่าเหี้ยวมันก็จะเป็นป่าช้าเหมือนกันครับเป็นป่าภูเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบชาวบ้านเนี่ยคือตีวงกว้างเพื่อไปอ่าตามป่าตามอะไรเนี่ยแต่ตรงนั้นเขาก็ยืนยันว่าไปเหมือนกันแต่หาไม่เจอ
ครับ
อ่าแต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่มีพระท่านเองที่บอกว่าพอกินเสร็จแล้วก็ห่อมาเออลืมบอกไปว่าสิ่งที่เขาห่อมาเชื่อไหม
ครับ
มันไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ไม่มีอะไรเลยครับ
แล้ว แล้ว แล้วเขากินไปหรือยังครับ?
เขาเขากินแต่อยู่ข้างบนแต่ลงที่ห่อห่อมาด้วยอ่ะไม่มีอะไรเลย
อืม
เออไม่มีอะไรเลยครับเป็นถุงว่างเปล่าเลยถุงแบบห่อใหญ่มาพอแบบคือด้วยความแบบตกใจแบบดีใจแบบแล้วไปเจอเพื่อนบ้านอ่ะมันเลยทำให้ลืมตัวนั้นพอเอามาดูอีกทีน่ะตอนที่เขาเล่าอ่ะเขาบอกว่าตอนที่ตอนที่เรางมกันแบบว่าอ่ายังพูดให้ให้ชาวบ้านฟังเลยเนี่ยได้ห่อมาเลยเนี่ยคือห่อปุ๊บแบบมันมีแต่ถุงเปล่าอ่าเขาให้ชาวบ้านดูว่าเพื่อเพื่อจะให้รู้ว่าเนี่ยมีวัดจริงเพื่อยืนยันว่าเขาห่ออะไรมาให้แต่แล้วมันเป็นถุงเปล่าแล้วก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยถึงได้พาไปดูว่าตรงนั้นป่าเหี้ยวอ่าณวันนั้นเลยนะเพราะว่ามัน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 ห่างอยู่ประมาณไม่เกินสิบโลจากหมู่บ้านตรงนั้นก็ถึงก็บอกว่าแถวเนี้ยเราระยะระยะระยะสิบโลเนี่ยไม่มีบ้านคนมีแต่บ้านนี้อ่ามันเลยแปลกมากที่ว่าเขาเดินลงมาแล้วเจอบ้านคนด้วยที่พระท่านบอกในในในอ่าที่เขาไปเจอนี่แหละ
ครับ อืม อือๆ ๆ อืม
ที่ที่ที่ผมได้ฟังอ่าจากเพื่อนบ้านแล้วก็ตัวที่เขาประสบมากับตัวเองที่เล่าให้ฟังนะแต่สมัยนั้นก็ย้อนกลับไปก็สิบกว่าปีได้นะครับสิบกว่าปีได้
ครับ
ตอนผมเป็นเขยใหม่เลยนะฮะช่วงนั้น
อืม
ประสบการณ์ที่ได้ฟังจากเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังครับนะแล้วก็เจ้าตัวที่ไปประสบกับตัวเองมาก็เล่าให้ฟังด้วยอ่า
ครับ อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดแล้วเนาะ
ครับผมนี่คือเรื่องราวที่ที่อ่าได้ประสบและได้ฟังอ่าได้ฟังมาครับผมอ่าเป็นเรื่องเล่าที่จากชาย
คือเหมือนกับพี่คนเนี้ยเขาเข้าไปหาของป่า อ่า ในป่าช้าเนาะ เขา เขารู้อยู่แล้วว่าป่านั้นเป็นป่าช้าถูกไหมครับ?
อ่าคือด้วยการที่หาป่าน่ะเขาไม่คิดว่าเป็นป่าช้าเพราะว่าหนึ่งมันฝนตกนะช่วงฝนตกเขาเขาเขาไปหาของป่านี่ก็ธรรมดาที่เขาเคยไปหาสถานที่มันก็ใกล้กับป่าเหี้ยวนี่แหละเพราะเวิร์กนั้นมันจะติดกันแต่เขาจะไปไม่ถึงทุกครั้งแต่เผอิญว่าครั้งนั้นเนี่ยด้วยความแบบเหมือนเหมือนมืดมืดฟ้ามัวดินแล้วก็วิ่งหลบฝนด้วยหาอะไรไปด้วยมันเพลิน
อืม อืม
ก็ไปเจอตรงวัดก็เลยเข้าไปขอหลบประมาณนี้อ่าพอเจอเพราะสภาพที่เขาเห็นน่ะมันเป็นวัดเลยนะแต่ว่าวัดบ้านนอกเข้าใจคำว่าวัดบ้านนอกไหมมันจะมีแบบศาลาเก่าๆอะไรเงี้ยอ่าแต่มีพระและมีฆราวาสอยู่
อ๋อ อืม
อ่าที่เขาบอกมีพระมีฆราวาสนะอ่าที่ได้ยินเขาบอกว่าก็น่าจะอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแค่พระกับฆราวาสแค่สองคนนะคือฟังฟังด้วยที่เขาไม่ได้ออกมาก็คือมี
มีชาวบ้านด้วยใช่ไหมครับ?
มีเหมือนคุยกันในห้องมีอะไรเงี้ยอ่าประมาณมือได้ยินคุยกันแต่ไม่ได้ออกมาดูเลยประมาณเนี้ยอ่าเพราะว่าเวลาที่เขาอยู่อ่ะเขาบอกว่ามันเหมือนแบบแค่ช่วงแค่ฝนหยุดไม่ถึงกับข้ามคืนเราออกมาแล้วแต่แต่ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันกลายเป็นว่าสามวันสองคืนสามวันคุณแปลกใจไหมว่าคนที่เข้าไปอยู่เขาบอกว่าเขาเข้าไปแค่แป๊บเดียวเองเหมือนเข้าไปชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงเลยฝนหยุดตกก็ออกมาเงี้ย
อืม เออ โอ้โฮ ขนลุกเลยนะเนี่ย
ประมาณแบบว่าเหมือนเข้าไปแค่หลบฝนพอฝนหยุดตก
ครับ
ก็ไม่น่าจะเกินชั่วโมงเต็มที่สองชั่วโมงแล้วออกมาแล้วแต่พอออกมาปุ๊บกลับเจอเพื่อนบ้านที่
เออ
ใส่ชุดดำหรือเตรียมแบบจะจัดงานศพเตรียมอะไรแบบวุ่นวายอ่ะพูดง่ายเจอตัวถึงก็งงเลยว่าเฮ้ยมาได้ยังไงแล้วก็ทางบ้านจัดแบบนี้อะไรเพื่ออะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าตามหามาสองคืนแล้วไม่เจอเขาบอกเฮ้ยผมไปแค่แป๊บเดียวผมไปเก็บของป่าเนี่ยแต่ของป่าที่เขาไปเก็บอ่ะก็มีนะมีหน่อมงหน่อไม้แต่ของที่ได้จากวัดมาไม่มีเท่านั้นเอง
กลับว่างเปล่าเนาะครับ
อ่าว่างเปล่า
เออ ผมคิด <tsk> ผมคิดไปเองนะ ไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เหมือนกับเขาหลงไปในอีกมิติหนึ่งเลยนะ
ครับ
ถูกไหมครับ?
อันนี้เคยถ้าถ้าถ้าพูดแบบนี้เคยฟังในเรื่องที่แบบว่าเมืองลับแล
เออ ใช่ครับ
อ่าหลายที่ในเมืองลับแลแต่เข้าไปแบบนี้ปุ๊บแล้วไปอยู่ในนั้นน่ะคือคนที่เข้าไปอยู่อ่ะความรู้สึกเหมือนแค่อยู่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่
อ่าแต่แต่เวลานั้นเป็นเวลาแบบกลับกันเขาเรียกเหมือนเมืองบังบดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ผมพูดได้เลยว่าถ้าเป็นเรื่องเนี้ยแล้วที่ผมเจอแล้วผมได้คุยเนี่ยผมไม่ได้เจอแค่เรื่องเดียววันที่ผมทำเพจผีนะผมย้อนนะครับ
ครับ
วันที่ผมทำเพจผีแล้วผมก็เจอเรื่องนี้เล่าให้ฟังกันสองที่ที่หนึ่งแถวแถวอ่าน่าจะเป็นเขตอุทัยอีกที่หนึ่งก็อยู่ที่ลพบุรีแล้วเป็นขึ้นไปบนภูเขาเลยครับนั่นแหละมีของซากปรักหักพังแล้วก็มีพระเคยไปปักกลดแต่อยู่ไม่ได้
อื
เขาก็พูดให้ฟังว่าเป็นเหมือนกับกลางคืนเนี่ยได้ยินเสียงพระสวดเสียงอะไรเงี้ยเมืองบางบทเหมือนแบบมีคนอยู่แห่แหนกันเต็มไปหมดเลยประมาณนี้เนี่ยเขาบอกว่าประมาณแล้วก็มีคนเคยเดินหลงเข้าไปแล้วกลับออกมาด้วยอ่าขมิ้นก้อนหนึ่งแต่ขมิ้นนั้นกลายเป็นทองวันนั้นผมไปไลฟ์สดผมกะจะไปตามตัวเขาแต่ว่าไม่เจอเขาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่แต่แก่แล้ว
ม อืม ถ้าเกิด
ที่คนที่หลงอ่านี่ก็เป็นเมืองที่แบบว่าอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้เจอตอนที่มาทำรายการผีนะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะที่ผมได้ยินน่ะก็คือได้ยินแล้วก็ได้ฟังจากปากคนไปเนี่ยผมก็ยังแบบมันก็ยังคาราคาซังนะแต่ถามว่าเฮ้ยด้วยความที่ว่าเชื่อเพราะว่าหนึ่งญาติเราก็คุยด้วยไม่ใช่ตัวเขาคุยคนเดียวมันก็เลยทำให้แบบความเชื่อนั้นใช่แล้วก็ยิ่งมาตอนทำรายการผีก็ยิ่งมาเจอแบบนี้อีกผมคิดว่าเรื่องนี้มันมีจริงครับ
เออ ครับ
เมืองบางบทมันมีหลายที่ไม่ใช่เฉพาะเมืองลับแลที่อ่าอะไรนะอุตรดิตถ์นะฮะมีหลายที่ในเมืองไทยเรา
ครับ
บางคนไปเจอนะครับกับเรื่องราวที่คนเข้าไปแล้วอยู่ในนั้นแค่สองสามวันแต่ออกมาปุ๊บกลายเป็นอ่าเขาเรียกว่าอยู่ในนั้นแค่สองสามชั่วโมงแต่อยู่แต่พอออกมาปุ๊บกลายเป็นสองสามวันเงี้ยมันกลับกัน
อืมครับ
เนี่ยแหละมันมีครับมันมีนะฮะอ่าพวกนี้มันมีอยู่ครับ
ครับ ก็
ผมเชื่อนะเชื่อครับนะในเรื่องอ่ากับวิญญาณนะสิ่งที่มองไม่เห็นนะ
ครับ
เราใช้ความเชื่อนะไม่ลบหลู่จะดีกว่าครับ
ครับ ก็โลกนี้มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างลึกลับนะครับ ที่บางทีเราก็หาคำตอบไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะให้คำตอบเราได้บ้างนะครับ แต่ผมเชื่อนะ
ใช่แต่ถ้าถามว่า
สิ่งเรื่องที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยผมเชื่อ
ถามว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่ เราเชื่อไว้ดีกว่าครับเพราะว่าความเชื่อเราไม่ได้ไม่ได้ไปเชื่องมงายเราเชื่อเพื่อไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ผิดเท่านั้นเองครับผม
ครับผม
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเราเชื่อเพื่อจะไม่ทำอ่าอย่างเขาบอกว่าสมมุตินะเฮ้ยอย่าไปเยี่ยวใส่โกรธคุณลั้นเขาไหมมันก็เชื่อในสิ่งที่ถูกต้องถูกไหมครับ
ถูกครับ
เชื่อในแบบประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเวอร์เกินไปเราก็มันไม่ใช่นะอะไรประมาณนี้นะครับ
อา ลองคิดอีกแง่มุมหนึ่งนะครับอาจารย์
ผมเชื่อใน
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าพี่เขาแบบ
ฮะ
สมมุติว่าพักอยู่สักวันสองวันนี่ โอ้โฮ น่าจะ
ผมบอกเลยว่าจัดงานศพ
ครับ
ใช่จัดงานศพรอเลยครับแล้วก็พิธีเสร็จแล้วก็แต่งตัวธรรมดาแล้วเมียลูกเมียเผลอๆเมียหาผัวใหม่อันนี้โทษทีนะประมาณนั้นด้วยเพราะว่าเพราะว่าแค่สองชั่วโมงยังกลายเป็นสองวัน
<chuckles> ครับ
สองสามวันเลยถูกไหมเนี่ยเออมันเป็นแบบอีกโลกหนึ่งหรืออะไรมันบอกไม่ถูกนะละครบางละครเนี่ยก็จับเอาเรื่องจริงมาผสมกับอ่าอะไรไปด้วยแต่หลักๆแล้วเรื่องจริงมันมีครับเหมือนที่เขาบอกว่าพญานาคหลายคนก็เจอแต่หลายคนไม่เจอเหมือนผีที่เราไปทำรายการหลายคนเจอหลายคนไม่เจอนะผมเล่าให้คนสิบคนฟังในเรื่องที่ผมเจอบางครั้งเชื่อบางครั้งไม่เชื่อเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งแบบนี้ผมถึงบอกว่าผมไม่ลบหลู่ถ้าไม่เจอกับตัวเองจะไม่รู้ไม่ได้ยินกับตัวเองอาจจะไม่เชื่อเท่าไหร่ประมาณนั้นครับ
อืม ใช่ครับหลาย
นะ
ๆ คนนะ ไม่ได้เจอตัวเอง ไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองอะ ไม่เชื่อหรอก ใครพูดยังไงก็ไม่เชื่อๆ
ครับ ใช่
อย่างเงี้ยนะครับ
นะ
ก็ เราก็บังคับเขาไม่ได้เนาะ
ฮะ
อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านอะนะครับเนาะ
ครับครับผม
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ลือมากนะครับ ที่มา อ่าถ่ายทอดเรื่องราวให้พวกเราได้ฟังนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องทีด้วยนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติผมนะครับผมนะในรายการนะครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ อาจารย์ลือ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรอีกนะครับ นะ ส่งเรื่องราวมาได้นะครับ
ยินดีครับผมยินดีครับยินดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ลือ
สวัสดีครับผม
ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวหลอนๆน่าสนใจ ที่อยากจะมาถ่ายทอดให้ได้ฟังกัน ก็ส่งเรื่องราวของท่านมาใน Inbox Page สถานีคนผีทะเล หรือจะเป็นการเขียนเพื่อให้ทีมงานนำมาเล่าต่อก็ได้เช่นกันครับ